ครับ
399ดวงยังไม่ถึง อันนี้เป็นกิจกรรมเหมือนของแถมที่ลูกค้าที่มาซื้อตอนปีใหม่
ครับ
นะครับเหมือนสิ้นปีเอ้ยก็แถมของโครมใหญ่สักโครมหนึ่ง
599
599นะครับ
มีหรือเปล่า
มีไหม 59มีเห
ไม่มีนะ
มีเนี่ยลูกพี่ดู
รอครับอุ้ย อุ้ย
มีด้วย
ได้
G345
ได้ G3
นี่45 1 คัน
ได้
Earth Day. Freedom in my life.
เรามาถึง ST อีกครั้งปึ๊บเพื่อมาเจอกับ เขาเรียกอะไรนะ คืนกำไรให้ลูกค้า ได้
เรียกว่าเป็นใครดวงดีก็ได้เป็นของแถมดีกว่า
นะ
แต่ของแถมก็จะแพงหน่อย
ประจำปีนะ
จะได้ประจำปีครับตรงนั้น
ครับสำหรับผู้ที่ เข้ามาซื้อสินค้านะครับ300 บาทขึ้นไป ทุก300 บาท มีสิทธิ์ได้หนึ่งทีใช่ไหม
ใช่ครับ เนี่ยทั้งนั้นเลยครับ
โบเบอร์ตอง
ใบตอง
เบอร์ตอง
นี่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 นู่นนู่น นี่นี่นี่นู่นนู่นเดินไปสุดนู่นเลย
เฮ้ยนี่มันจะหมดแล้วนะ
ใช่ใช่พี่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย
<laughs> นี่แจกทั้งร้านเลยวะเนี่ยแม่
โหเป็นแสนเนาะ นี่ด้วยนี่ก็มีนี่ก็มีแต่ยังไม่ติดเบอร์
โอ้โห
พลาสติกนี่ด้วยนี่ เลขเบิ้ลเลขเบิ้ล
99
เนี่ยทั้งแผงเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศอะไรนะจ่ายจริงจับจริง
ได้
น้าให้ถ่ายได้ปะ
ได้
ขออนุญาตถ่ายนะครับนะ
เดี๋ยว มันจะฉลาดด้วยนะพี่
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
6 ใบนี่ครับดึง
อันนี้ครับ จ่ายจริงจับจริง
เมื่อเช้ามีคนเจ้าแล้วตองห้าล่มไปแล้ว
ล่มไปแล้วเหรอโห
1,500ล่ม2,500
ยังเหลือล่มหัว
ล่มหัวมี พี่เขาได้กี่ใบนะ6
6 ใบครับ
ไวแล้วพี่
ใบครับ
เอาแล้วล่ะ จ่ายจริงจับจริง
2
ถึง
3
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าพี่ จะได้อะไรไปเพิ่มเติมกลับไหม วันนี้พี่จ่ายเท่าไหร่ครับ
1,800
1,800นะครับ
พี่ก็ซื้อ
โอเคเดี๋ยวเราดูเบอร์
2117ไม่มีนะพี่
โอเคป่ะครับ
แรกไม่มี
มี2111
756
เฮ้ย 756
756 เดี๋ยวก่อนนะ756
น่าจะมีแต่456 799 456ครับ
3387
อ๋ออันนี้ไม่มีแน่
ไม่มีแน่
ครับ
399ดวงยังไม่ถึง อันนี้เป็นกิจกรรมเหมือนของแถมที่ลูกค้าที่มาซื้อตอนปีใหม่นะครับเหมือนสิ้นปีเอ้ยก็แถมของโครมใหญ่สักโครมหนึ่งใครดวงดีก็ได้ไป นะครับอันนี้ต้องใช้ดวง
ใช้ดวง
มันไม่มีดวง
ที่แผงเลยครับ
อ๋อที่แผง
เหมือนแบบ
เดี๋ยวจับฉลากไอ้นี่เลยลูกพี่เอ้ยนี่
เหมือนเอารีเจนซี่ครับ
เดี๋ยวได้รีเจนซี่ เขาคนเหนือเขาไม่ข้ามเบ็ดกัน อ๋อนี่นะเอาตรงไหนลูกพี่
นี่ครับก็จะเป็น
ครับคลิปเปิดมาสักพักแล้วยังไม่ได้ทักทายกันเลยสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกัน วันนี้เราอยู่ที่ st fishing นะครับเพื่อมาดูกิจกรรมแถมของให้กับลูกค้าตอนสิ้นปีนะครับซึ่งจะแถมให้กับ ลูกค้าที่ซื้อสินค้า300 บาทขึ้นไปทั้งหน้าร้านและออนไลน์นะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันครับ
เลยครับ
แล้วผมจะเปิดยังไงลูกพี่เปิด ได้ haibin คันที่
ครับ
เจนซี่
เปิดเลยครับ
เอานะครับคนนี้เปิดนะครับ
เลขอะไรเอ่ย
ไม่มีเลขหมายได้ไหม
599 599 เดี๋ยวนะครับชาร์จ
9
599
9นะครับ
มีหรือเปล่า
มีไหม
ไม่มีนะ
มีเหรอ
ลูกพี่ดู
ได้
มีด้วย G345
ได้ G3
นี่45 หนึ่งคัน
ได้คัน G3
9โอ้โหผิดมา
G3
โอ้ เฮ้ย
เบอร์เดียวด้วย
เบอร์เดียวด้วยยังโหด
นี่จับให้เขาอ่ะ เดี๋ยวขอดูรางวัลครับ
นี่ครับรางวัลนะครับ โอ้โห
โคตรหมาน่ะ
หมามาก
นะ อันนี้เหรอครับอันนี้ของผมนะน่าจะเป็นของผมนะ
เอ๊ะหรือมันจะเป็นกับหัว
มาถึงก็จับได้แล้ว
โอ้คันนี้
รีเจนซี่
แล้วสิบเดียวก็มีดูที่ดวง
ใช่ครับ คันนี้มูลค่า 2,000 บาทนะครับ
อันมูลค่า 2,000 บาทนะครับนี่ โอ้โหพี่โอ คนนี้ซื้อฝากผมซื้อ
จริงเหรอ
ลุงเต่าตกมัน
ใบเดียวด้วยนะ
ใบเดียว
ไปซื้อแค่300เนี่ย
อ่า
แล้วฝากอันนี้แป๊บหนึ่ง
เลขอะไร
คุ้มว่ะ
599
โอ้โห
มาแล้วอีกลาย
อยู่ที่ดวงด้วยแหละ พี่อย่าไปจับให้เขาก่อนพี่
เนี่ย45กำลังอยากได้อะไรยะ เอาแล้ว
อันนี้ของพี่เองแล้วนะ
ให้น้องเขา
ไม่พี่เลงก่อนนะครับเวลาปุ๊บพี่เลงเอ้ยพี่ อยากได้อะไรไหม
เล็งอย่างนี้มันจะไม่ได้ ผมบอกแล้วผมไม่ข้ามเบ็ดถ้าข้ามเบ็ดคนเหนือเขาไม่ข้ามเบ็ดไง ไม่เดินข้ามเบ็ดกันใช่ไหมผมก็เดินอ้อมไม่อ้อมแล้วอันนี้มาแล้ว
ใบเดียวโคตรเก่งเลย
มา
นะอันนี้เป็น
กี่40 20ใช่ไหมเรื่องครับ 9 10อ่ะตรงนี้
หนึ่งสิทธิ์นะครับ หนึ่งสิทธิ์นะครับ
หนึ่งสิทธิ์ เตรียมหมานเตรียมหมาน
เลขที่ออก
มีเลขเปล่า
เลขที่ออก
1880
1880มีไหม
มีเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีเพราะเลขคนละหลักกันไม่ค่อยมี
โอ้อาจารย์
ครับ
พี่อะไรจับให้ตัวเองไม่ได้อะไรจับให้คนอื่นได้
เอาให้คนอื่นได้
นี่ก็สนุกกันไปนะครับถือว่า
แล้วก็ล่มมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
อุปกรณ์ครบนะครับ
ใช่อุปกรณ์อยู่ในหมดแล้วพี่ผมใส่
โอเค
นี้หมดแล้วก็จุกอยู่ในนี้
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่
ครับขอบคุณครับ 1557มี155โอ้โห887โอ้โหถ้าเป็น8ได้รู้เรื่องโอ้โห โอ้โห888นู่นพูดหมาป่านู่น
8ใบครับโอ้พืชเลยนะครับ
1 2 3 4 5 6
อีก2ใบครับ โอเค นะครับเช็คสิทธิ์น้องครีมครับเช็คสิทธิ์ให้ พี่ที
แกะเลยนะ
แกะเลยค่ะ
มีค่ะสองหลัก2,000ก็มี
ตกใจ นึกว่าจะวันแล้ว
ไม่มีค่ะเบอร์นี้
ฮึบฮึบฮึบ
2091
เลขเริ่มต้นเหมือนเรียงอ่ะใหญ่ เบอร์ตอง
เบิ้ลเรียงเบอร์ตองครับเน้น
แอบลุ้นก่อนแอบลุ้นก่อน โอ้ยสองกว่างั้นเลยอ่ะโอ้ห่างไกลมาก
ไม่ถึงค่ะ
ไปสุดท้ายแล้วนะ
ไม่มีเลยค่ะ
มาสุดท้ายแล้วลุ้นก่อน
อันนี้เคลมได้ครั้งหนึ่งนะคะภายใน3 เดือน
สงสัยจะฟาวอ่ะ
จะกินไปก็ได้
สงสัยจะฟาวฟาวแน่นอน
ครับขอบคุณนะครับ
ไม่ติดรางวัลค่ะ
ของพี่8 ใบ
ครับมาเช็คสิทธิ์อีกครับ
ไม่มีค่ะ
88
8มี
88มี87ไม่มีพี่ก็จับได้เลขบอกว่าลดตังค์หนึ่งแรก
1881 65 65
66
โอ้ย
โอ้ยพี่เสียดายอ่ะ
จับให้เร็วอ่ะ
ตอนนี้นะครับนี่ก็คือตัวแทนของ ST นะครับน้องครีมครับก็จะมาจับฉลากให้แทน นะครับลูกค้านะครับที่สั่งมาทาง
สวัสดีค่ะ ก็นี่นะคะลูกค้าจากครีมนะคะจากเคสพิเศษเนาะวันนี้ครีมก็จะมาจับฉลากให้ลูกค้านะคะ คนแรกก็จะเป็นพี่เสกสรรค่ะ21 สิทธิ์นะคะ คนเดียว จัดไปค่ะ 1 2 3เป็นตัดแสงหนึ่งอันนะคะ
ที่ออกมาแต่
สำหรับผู้ที่สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ทางตัวแทนจำหน่ายของ ST นะครับก็จะเป็นตัวแทนที่จะจับให้กับลูกค้าของแต่ละตัวแทนนะครับ ซึ่งตอนเย็นเนี่ย เดี๋ยวทาง ST นะครับ จะจับฉลากแทนลูกค้าที่สั่งทางออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ก็กิจกรรมนี้จะสิ้นสุดเมื่อของรางวัล หมดนะครับ เมื่อไหร่ที่แผงรางวัลหมดและรางวัลหมดไปนี่ก็คือสิ้นสุดกิจกรรมนี้นะครับในปีนี้ ตายแล้วพี่นุ
ครับมอบ <laughs> สองห้า
เ
788โอ้โหนิดเดียวอ่ะเกือบได้ตองแปดแล้วอ่ะ
ต้องเป็น799
ซื้อใหม่
พี่ความหวังหมู่บ้าน
โอ้โหหมดแล้ว
และนี่ก็เป็นบรรยากาศในการจับให้กับลูกค้าที่สั่งทางออนไลน์ครับ ในการจับแต่ละครั้งเนี่ยทาง ST ก็จะอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งให้ลูกค้าในแต่ละรายนะครับที่ได้ทำการสั่งซื้อจากทาง ST Fishing นะครับ
เราก็จะส่งมาใช่ไหม หนึ่งสิบนะคะ
กิจกรรมนี้ครับก็ถือว่าได้รับความสนใจจากลูกค้าของทาง ST Fishing เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าการไลฟ์สด แจกเนี่ย วันที่ผมไปถ่ายเนี่ย กินเวลา 2 ชั่วโมงกว่านะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่ากิจกรรมนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นก็คือ จะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อของรางวัลชิ้นสุดท้ายได้ถูกแจกออกไปนะครับ วันนี้ ภาพบรรยากาศเนี่ยผมคงเก็บมาเล่าให้ฟังเท่านี้ดีกว่า ส่วนใครที่สนใจนะครับก็สอบถามไปทางเพจ ST Fishing ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ Earth Day คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอาอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าได้แคร์ใครถ้าคุณยังรักในการตกปลาอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Earth Day. Freedom in my life.